อยากกินก็จัดไปเด้อพี่น้องเอ้ย มาเด้อ มาแซ่บๆด้วยกันจ้า โอ้ย ตานัวบ่ สวัสดีทุกท่าน วันนี้เมนูรสแซ่บมาแล้ว แกงเส้นเด้อค่ะทุกคน Bonjour à tous, la soupe de vermicelles de soja แกงเส้นใส่ตีนไก่แซ่บๆจวดๆ มาเด้อจ้า แซ่บๆด้วยกันจ้า หิวแล้วรออะไรน้อ โอ้ จัดเลย เส้นนุ่มๆเลยนะทุกคนดูเอา อู้ ปรุงเพิ่มอีกนิดนึงนะ จะใส่น้ำตาลไปหน่อยหนึ่งเด้อทุกคน น้ำตาลทรายจ้ะ ชอบ ตามด้วยน้ำปลานะคะ โรยผักชีต้นหอม พริกป่น พอแล้ว อย่าเยอะ เดี๋ยวเผ็ด ถั่วงอกจ้ะ จัดไป กินรสจัดน่าดูเลยเนาะ โอ้โห แซ่บเลยทีนี้ อร่อย อร่อยนัวมากๆเลยค่ะ ลูกชิ้นหมู ตีนไก่นุ่มๆเลยนะคะทุกคน นานๆทำกินที หุ้ย อร่อย ใส่น้ำกระเทียมดองด้วย นัวนัว เลือดหมูค่ะ นัวมาก โอ้ย เหนือคำบรรยายจริงๆ ยอด เอาเลยจ้ะ อิ่มแล้วเด้อจ้ะทุกคน ขอบคุณนะจ๊ะที่เข้ามารับชม เป็นกำลังใจ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเด้อจ้ะเด้อ บ๊ายบาย สวัสดีจ้า